สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาจากถนนพระรามที่ 4 ผ่านแยกหัวลำโพง แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนมิตรภาพไทยจีน ตอนนี้ถึงวงเวียนซุ้มประตูวัฒนธรรมไทยจีน คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูบรรยากาศถนนเยาวราชตลอดเส้นทางเลย ตั้งแต่ซุ้มประตูวัฒนธรรมไทยจีน จนถึงแยกบูรพาหรือว่าแยกเมก้า ถนนเยาวราชก็เป็นถนนสายหนึ่งในกรุงเทพมหานคร มีระยะทางนะครับประมาณ 1,000 กับอีก 500 เมตร ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นถนนมังกร โดยมีจุดเริ่มต้นของหัวมังกรอยู่ที่ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา บริเวณวงเวียนโอเดียน และท้องมังกรอยู่ที่บริเวณตลาดเก่าเยาวราช และไปสิ้นสุดปลายหางมังกรที่บริเวณแยกบูรพา สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ใช้เวลาการก่อสร้างทั้งหมด 8 ปี ตั้งแต่พ.ศ. 2434 จนถึงพ.ศ. 2443 เพื่อให้เยาวราชกลายเป็นสถานที่สำหรับส่งเสริมการค้าขาย เดิมก็ชื่อถนนยุพราช และได้โปรดเกล้าพระราชทานนามใหม่ว่าถนนเยาวราช ขณะนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณ 16 นาฬิกา การจราจรก็ถือว่ายังคล่องตัวอยู่ ด้านซ้ายนะครับก็คือตลาดเก่าเยาวราช ตลาดเก่าเยาวราชนะครับ ส่วนนี้เขาก็เปรียบเสมือนว่าเป็นท้องมังกร ผ่านแยกถนนมังกร ด้านหน้าผมก็เป็นแยกราชวงศ์ก็เป็นถนนเยาวราชตัดกับถนนราชวงศ์ด้านซ้ายก็เป็นชุมชนเลิศฤทธิ์ตอนนี้ผมมาถึงแยกวัดตึกนะครับ ก็เป็นถนนเยาวราชตัดกับถนนจักรวรรดิ ตอนนี้ผมก็มาถึงปลายถนนเยาวราช หรือเรียกว่าหางมังกร ก็จะข้ามสะพานข้ามคลองโอ่งอ่างนะครับ แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ แยกบูรพาหรือว่าแยกเมก้า ก็นำมาฝากกันนะครับ ให้เห็นบรรยากาศของเยาวราชล่าสุด ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ